สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เนาะของม.2 นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่อง รากที่2เหมือนเดิมนะคะ เปิดดูเลย นักเรียนเปิดดูแบบฝึกหัดที่3นะคะ หน้า 29 เนาะ วันนี้ เราจะหารากที่2ของจำนวนต่อไปนี้ โดยการแยกตัวประกอบนะคะ ตัวนี้เป็นแบบฝึกหัดใน ข้อ3ใหญ่เนาะ ในเล่ม2นะคะ ข้อ1เขาบอกว่า ให้หารากที่2ของ 1521 โดยการแยกตัวประกอบใช่ไหมคะ ทีนี้การแยกตัวประกอบคืออะไร แยกตัวประกอบก็คือ เราอยากรู้ว่า 1521 ตัวประกอบของมันมีอะไรบ้างใช่ไหมคะ เราก็ เอามาตั้งหาร โดยวิธีการหารสั้นนะคะ ตั้งหารเลย 1521 นักเรียนว่าเราจะเอาอะไรมาหารคะ ที่หารได้ลงตัว อะไรเอ่ย 3 เนาะ ก็จะได้เป็น 3 นะคะ 3 หาร 1 ไม่ได้ ก็เลื่อนมาอีก 1 จุดเป็น 15 ถูกต้องไหมคะ 3 หาร 15 3 คูณอะไรได้ 15 3 5 15 นะคะ ก็เศษ 0 เนาะ เลื่อนมาอีก 1 จุด เจอ 2 2 3 หาร 2 ได้ไหม ไม่ได้ใส่ 0 นะคะ เลื่อนมาอีก 1 จุด เราก็จะมี 2 กับ 1 เขียนติดกันคือ 21 นะคะ 3 หาร 21 3 คูณอะไรได้ 21 3 7 21 นะคะ ต่อไปเราก็หารอีก เอาอะไรมาหาร ให้หารลงตัว การแยกตัวประกอบ การที่เราจะเอาจำนวนมาหาร คือเราต้องใช้ จำนวนเฉพาะนะคะ จำนวนเฉพาะคืออะไร จำนวนเฉพาะก็คือจำนวนที่ มีแค่ตัวมันเองและ 1 หารลงตัว นะคะ ต่อไปเราอะไรหารลูก 3 เนาะ 3 นะคะ เราไม่รู้หรอกว่าจะเอาอะไรมาหารแล้วลงตัวนะคะ ถ้าเราคิดไม่ออกเราก็ลองทดดูก่อนนะคะ ในที่นี้ลอง 3 สิ 3 หารลงตัวไหม 3 ใช้ได้หรือเปล่านะคะ 3 หาร 5 ได้ไหม ไม่มีเอาใกล้เคียง 3 1 3 นะคะ 5 ลบ 3 เหลือเศษ 2 ตรงนี้เศษ 2 แล้วก็ 0 เป็น 20 นะคะ ตอนนี้มี 20 3 หาร 20 3 คูณอะไรได้ 20 ไม่มีเอาใกล้เคียง 3 6 18 20 ลบ 18 เหลือ ตรงนี้เหลือเศษ 2 นะคะ เลื่อนมาอีก 1 ตำแหน่งก็คือ มี 2 กับ 7 ก็คือ 27 3 หาร 27 3 คูณอะไรได้ 27 3 9 27 นะคะ ลงตัวเนาะ ถือว่าใช้ได้นะคะ ต่อไปเราจะเอาอะไรมาหารหลบให้ได้ลงตัว เอาอะไรดี เกิน 10 นะคะ เป็นจำนวนที่เกิน 10 อันนี้ครูใบให้นะคะ ก็เป็น 13 นะคะ 13 13 หาร 1 ไม่ได้ เลื่อนไปอีก 1 จุด 16 13 คูณอะไรได้ 16 13 1 13 นะคะ 16 ลบ 13 เหลือเศษ 3 ตรงนี้เหลือเศษ 3 แล้วก็ 9 13 หาร 39 13 คูณอะไรได้ 39 13 3 เป็น 39 หารต่อได้อีกไหม ไม่ได้แล้วนะคะ ไม่ได้แล้ว หารต่อไม่ได้แล้ว ดังนั้นเราก็จะได้ตัวประกอบของ 1,521 คือ 3 3 13 แล้วก็ 13 นะคะ เราก็จะได้ว่า 1,521 เท่ากับ 3 คูณ 3 คูณ 13 แล้วก็คูณ 13 นะคะ ทีนี้เขาบอกว่าให้หารากที่2ใช่ไหมลูก หารากที่2เราก็หาจำนวนที่เหมือนกันคูณกัน2ตัว ในที่นี้เราสามารถทำตรงนี้ให้มันเป็นจำนวนที่เหมือนกัน2ตัวคูณกันได้ไหมคะ ได้เนาะ เราก็จับคู่เลยนะคะ เราก็จะได้ตรงนี้ 3 คูณ 13 ได้ 39 นะคะ 3 ตัวนี้คูณกับ 13 ตัวนี้ก็จะได้เป็น 39 ก็เป็น 39 คูณ 39 นะคะ ทีนี้รากที่2ของจำนวน รากที่2เนี่ยมีกี่จำนวน ถ้า a มากกว่า 0 มี2จำนวนนะคะ ก็คือรากที่2ที่เป็นบวกกับรากที่2ที่เป็นลบนะคะ เราก็เขียนเลย รากที่2ที่เป็นบวกของที่โจทย์เลขที่โจทย์กำหนดมาคือ 1,521 ใช่ไหมคะ คือสัญลักษณ์ของเขาก็คือ square root a แต่ a ของเราในที่นี้คือ 1,521 นะคะ 1,521 เราแยกตัวประกอบออกมาแล้วเราได้เท่ากับ 39 คูณ 39 นะคะ 39คูณ39เนาะ ในรากที่2ข้างในรากต้องเหมือนกัน2ตัวคูณกันใช่ไหมคะถึงจะสามารถดึงออกมาข้างนอกได้1ตัวตรงนี้39คูณ39 2ตัว สามารถเอาออกมานอก หลังคาบ้านสมมติอันนี้นะคะสัญลักษณ์รากเป็นหลังคาบ้านใช่ไหมคะเอาออกมันมาไว้นอกหลังคาบ้านนั่นเองนะคะเราก็จะได้เท่ากับ39นะคะรากที่2ที่เป็นบวกของ 1521 คือ 39 แล้วรากที่2ที่เป็นลบล่ะ ที่เป็นลบ ของ 1521 คือ ก็คือลบ square root a ใช่ไหมคะแต่ a ของเราคือ 1521 นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ ลบ square root 1521 คือ 39 คูณ 39 ใช่ไหมคะ เราก็จะ ถอดรากออกมาได้ 39 เจอลบข้างหน้าเป็นลบ 39ลบ 39 ดังนั้นคำตอบของเรา ก็จะได้ว่า 1,000 รากที่2ของ 1521 คือ 39 และลบ 39 ใช่ไหมคะ ดังนั้น ราก ที่2ของ 1521 คือ 39 และ ลบ 39 นะคะ หนึ่งข้อแล้วนะนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูต่อ นะคะ ข้อ 2 ข้อ 2 ข้อ 2 เขาบอกว่าจงหารากที่2ของ 2401 2401 เนาะ เราจะทำยังไงกันก่อนคะ หารากที่2โดยการแยกตัวประกอบใช่ไหม เราก็ต้องแยกตัวประกอบของ 2,401 ก่อน โดยการตั้งหารสั้นนะคะ 2,401 หารสั้น เราเอาอะไรมาหารดี ให้หารลงตัว เอาอะไรดี เอา 7 หารเนาะ 7 หาร 2 ได้ไหม ไม่ได้ เลื่อนไปอีกหนึ่งหลัก เป็น 24 7 3 21 นะคะ 24 ลบ 21 เหลือเศษ 3 เลื่อนมาอีก1จุดเป็น 3 กับ 0 ก็ได้ 30 7 อะไรได้ 30 ไม่มีเอาใกล้เคียง 7 4 28 30 ลบ 28 เหลือเศษ 2 เลื่อนมาอีก1จุด 2 กับ 1 เป็น 21 3 อะไรได้20 เอ้ย 7 อะไรได้ 21 7 3 21 นะคะ ต่อไปเราก็หารต่อ เอาอะไรมาหารอีกลูก เอา 7 นะคะ เอาหารต่อ 7 หาร 3 ไม่ได้นะคะ ก็เลื่อนมาอีกจุดหนึ่งก็เป็น 34 7 7 เท่าไหร่ 7 4 28 7 5 35 ไม่มีเอาใกล้เคียงเนาะ แต่ไม่เอาเกินนะคะ ในที่นี้เอา 7 4 28 34 ลบ 28 เหลือ 6 นะคะ เหลือเศษ 6 เนาะ แล้วก็เป็น 3 ก็ได้ 63 นะคะ 7 หาร 63 7 คูณอะไรได้ 63 7 9 63 นะคะ แล้วก็ได้แล้ว 49 เอาอะไรมาหารถึงจะหารลงตัว เอา 7 หารนะคะ 7 หาร 4 ไม่ได้นะคะ ก็เลื่อนมาอีก 1 จุดเป็น 49 7 หาร 49 7 คูณอะไรได้ 49 7 7 49 นะคะ ดังนั้นเราก็จะได้ตัวประกอบของ 2,401 คือ 7 คูณ 7 คูณ 7 คูณ 7 นะคะ ซึ่งเราจะหารากที่ 2 เราก็ต้องหาจำนวน 2 จำนวนที่คูณกันใช่ไหมคะ ที่ได้เท่ากันนะคะ เราก็จะจับคู่เลย 7 กับ 7 ตัวนี้คูณกันได้ 49 นะคะ คูณ 7 กับ 7 ตรงนี้คูณกันก็ได้ 49 นะคะ เราก็จะได้ว่า 2,401 คือ 49 คูณ 49 เราก็เขียนเหมือนข้อที่ผ่านมาเลย รากที่ 2 ที่เป็นบวกของ เขียนเลย รากที่ 2 ที่เป็น บวก ของ 2401 คือ สัญลักษณ์ square root a ใช่ไหม a ของเราคือ 2401 นะคะ 2401 เราแยกตัวประกอบได้เท่าไหร่ 49 คูณ 49 นะคะ อยู่ข้างในรากเหมือนกัน 2 ตัวคูณกัน สามารถดึงออกมานอกรากได้ 1 ตัว เพราะตรงนี้เป็นรากที่ 2 ก็ต้องอยู่ข้างในเหมือนกัน 2 ตัวเนาะ เราก็จะได้เท่ากับ 49 นะคะ ต่อไป รากที่ 2 ที่เป็น ลบ เนาะ รากที่ 2 ที่เป็น ลบ ของ 2401 คือ สัญลักษณ์ลบ square root a a ของเราคือ 2401 นะคะ เราแยกตัวประกอบออกมาได้ เท่าไหร่ลูก 49 คูณ 49 ก็เป็นลบ square root 49 คูณ 49 คำตอบของเราก็คือเท่ากับ ลบ 49 นะคะ ดังนั้น รากที่ 2 ของ 2401 คือ 49 และลบ 49 นะคะ ผ่านไป 2 ข้อแล้ว นักเรียนจดลงในสมุดด้วยนะคะ แล้วเอามาส่งครูในวันที่มาเรียนนะคะ ทีนี้แบบฝึกหัด มันเหลืออยู่อีก 4 ข้อนะคะ จดตาม ที่ครูสอนนะคะ และ ทำ แบบฝึกหัด ที่ 3 ข้อ 3 ข้อ 3 ใหญ่ ข้อที่เหลือ เนาะ ก็คือในแบบฝึกหัดที่3ข้อ3ใหญ่ นะคะหน้า29นะคะ มันมีทั้งหมด6ข้อแต่ครูเฉลยไปแล้ว2ข้อนะคะข้อที่เหลืออีก4ข้อก็ให้นักเรียนลองทำเนาะนะคะ ลองทำนะคะแล้วเอามาส่งครูในวันที่มาเรียนคาบแรกของสัปดาห์นั้นนะคะ สำหรับวันนี้